เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องดีๆสำหรับสุขภาพบัตรทองกันบ้างนะครับซึ่งรัฐบาลเองนะครับยกระดับการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพนะครับเตรียมสิทธิบัตรทองตรวจแลบฟรี 24 รายการด้วยกันที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ 17 แห่งเตรียมขยายทั่วประเทศเร็วๆนี้ครับ รัฐบาลโดยสภาเทคนิคการแพทย์ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ให้บริการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือว่าแลบ 24 รายการฟรีนะครับให้กับผู้ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิบัตรทองที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ซึ่งเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการยกระดับการเข้าถึงบริการของสาธารณสุขครอบคลุมการตรวจคัดกรองโรคมากยิ่งขึ้นและเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มขยายโอกาสในการเข้าถึงบริการยิ่งขึ้นครับ
ค่ะสำหรับบริการตรวจแลบ 24 รายการนะคะ ประกอบไปด้วยรายการที่ 1 ค่ะ ตรวจการตั้งครรภ์ 2 ค่ะ ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ และ 3 ผู้ป่วยนอกเรื้อรังค่ะ ที่มีใบส่งตรวจจากแพทย์ก็สามารถเข้ารับบริการตรวจเลือดและปัสสาวะอีก 22 รายการ ผู้ใช้สิทธิบัตรทองค่ะ สามารถรับบริการตรวจที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วมโครงการ โดยสังเกตจากสติกเกอร์หรือโลโก้ที่ระบุข้อความ คลินิกเทคนิคการแพทย์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งเป็นคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการค่ะ ใช้วิธีการตรวจที่เป็นมาตรฐาน และให้ผลการตรวจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ซึ่งปัจจุบันค่ะเปิดให้บริการนำร่องแล้ว 17 แห่ง และเตรียมพร้อมเปิดให้บริการทั่วประเทศเร็วๆนี้ด้วยค่ะ